ก็สวัสดีอีกครั้งครับ นี่คือแม่พิมพ์ครับ พิมพ์พระรอดหลวงปู่ทวดนะครับ นะฮะเดี๋ยวแต่แต่ตั้งหมุนให้ชัดๆหน่อยเพราะหนานะครับ นะอันนี้ก็เป็นจะเป็นลองพิมพ์นะครับเดี๋ยวผมฟั่มให้ดูก่อนนะครับเออ อ่านะเดี๋ยวเอาออกดีกว่านะครับ นี่คือทดลองพิมพ์ฮะทดลองพิมพ์ นะครับทดลองพิมพ์อ่า ลองให้ดูนะครับ อ่านี่คือพิมพ์พระรอดนะครับ ฐานล่างเนี่ยก็จะใช้ก้านธูปเสียบนะครับ แล้วพิมพ์พระรอดเนื้อสมเด็จน้อยคนที่จะได้ครอบครอง นะครับ แล้วผมจะให้ดู องค์จริงองค์จริงนะครับ นี่ นี่คือองค์จริง นะครับ ที่สร้างจากดินแสงอรุณนะครับ ไฮไลท์ก็อยู่ตรงนี้แล้วฮะนี่อันนี้ทองคำ เก้าสิบเก้า จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเป็นทองดอกบวบ นะครับ นี่พิมพ์พระรอด นะฮะ ข้างหลัง ก็จะมีเหล็กไหล นี่นี่คือเหล็กไหลที่ฝังนะครับ เพราะฉะนั้น ที่ท้องตลาดว่ายังไงก็เป็นเรื่องของท่านไปนะครับ ผมมีแม่พิมพ์ มีทดลองพิมพ์นะฮะ แล้วก็มีประวัติศาสตร์ในการสร้างโชว์ไปแล้วนะครับ ท่านดูองค์ต่อไปนะครับ อาจจะเรียกพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกก็ได้นะฮะนี่อันนี้ก็คือ แม่พิมพ์นะครับ แม่พิมพ์ นะอันนี้ก็คือลองพิมพ์นี่ ลองพิมพ์ เดี๋ยวปิดให้ชัดๆนิดนึงนะครับเห็นไหมฮะ นี่คือลองพิมพ์ นะนี่องค์พระจริง อืมโชว์ไวๆโชว์ไวๆ นะดินแสงอรุณ นะแสงอรุณนะครับ นะครับทั้งหมดแปดพิมพ์นี่คือทองคำ นะฮะอ่า อันนี้ผมคงต้องโชว์ไวสักนิดหนึ่งนะครับ อืม นี่เห็นไหมครับ ต้องบิดฮะมันหนาอ่า นี่คือแม่พิมพ์ นะครับ อันนี้ก็คือลองพิมพ์อืม นะฮะ พิมพ์นี้ก็เรียกกันว่าพิมพ์ชะลูดนะฮะ อ่านี่เห็นไหมฮะ พิมพ์ชะลูด ทุกองค์เนี่ย ก็จะมีเหล็กไหลกับทองคำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จุดเก้าเก้า ทองดอกบุทองทองเนื้อเก้านี่อันนี้เหล็กไหลชัดเจนหน่อย นะครับถ้าท่านบูชาพระถ้าได้ของแท้ๆก็ต้อง ดูที่ไปที่มาสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ที่เท่าไหร่อ่านะเนี่ยดูนะครับ โชว์ไวๆ ดูหลักฐานนี่นี่เห็นไหมฮะ นะครับ เห็นเห็นเนื้อมวลสารใช่ไหมฮะ สีเขียวนะครับ นะ ดูต่อไปนะครับ ที่ผมบอกจะพูดให้ฟังก็คือ เก้าเจ็ดเนี่ย เขามายืมแม่พิมพ์จากคุณพ่อผมไป นะครับนี่คือพิมพ์ใหญ่นะครับ ยืมไปแล้วปรากฏว่าไปทำแตก ทำแตกก็เลยให้เก้าเจ็ดมาพอสมควร เก้าเจ็ดนะฮะให้มาเป็นพันองค์ผมก็แจกเขาแจกพวกตำรวจทหารไป นะครับ แล้วก็ตอนหลังไม่สร้างไม่พอก็ไปทำเป็นแม่พิมพ์คลั่งขึ้นมานะฮะ นะครับนี่ดูนะครับ ให้ชมเป็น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 งวดๆไปก็แล้วกันนะฮะหยิบยากนะครับ นะ เห็นไหมครับ คราวนี้มาดูองค์จริงบ้างนะ อันนี้องค์จริง นะครับ องค์จริง พิมพ์สวยนะฮะมีทองอยู่ข้างหน้า ข้างหลังก็จะเป็นเหล็กไหล นะครับอ่าอันนี้ก็โชว์กันหลายนาทีแล้วนะฮะ อ่าโอเคนะครับ ให้ดูหอมปากหอมคอกันนะครับ นะครับอ่าไว้เจอกันคลิปหน้าครับนี่ฮะสวยๆทั้งนั้นนะครับ